สวัสดีครับ ผมวิทย์วิทยูนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปติดตามชีวิตของ น้องใบเตยนะครับ พาไปอยู่ที่ไหนกัน ไปทำอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวตามกันมาเลยครับ ตามกันมาเลย ตามไปเลย วันนี้ผมมากับจักรยานครับรถจักรยาน เดี๋ยวน้องใบเตยไป ก่อนแล้วตั้งนานแล้ว เห็นว่าคุณตาพาไป อาบน้ำครับ อาบน้ำ ตามมาไม่ทันนะครับแต่ว่าปั่นจักรยานมาตาม แต่ก็ตามกันมาเลยครับ เร็วไหมครับเนี่ยปั่นไวเลยครับปั่นไว ตามมาเลยครับตามมาเลยเนาะ ใบเตยน่าจะอาบน้ำเสร็จแล้วครับรอบนี้แล้วก็คงไป กินหญ้าทานหญ้าอยู่แถวแถว ฝั่งหาดทราย ของแม่น้ำนะครับหาดทรายแม่น้ำ ของทุกๆวัน วันนี้ก็ถือว่าอากาศร้อนจัดทั้งวันแต่ว่า ช่วงแดด ก็เริ่มเย็นๆแล้วล่ะมีลมบ้างแต่ว่ายังร้อนนะ ยังร้อนระอุอยู่เลยครับยังร้อนระอุอยู่เลย มาถึงแล้ว เบรกจักรยานก่อน โอ้ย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 จักรยานยังไงเนี่ย จอดก่อน โอเค จอดก่อนจอดก่อน มาถึงครับมาถึงท่าน้ำแล้วล่ะเดี๋ยว จอดจักรยานไว้ก่อนครับจอดจักรยานไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูจักรยานคู่ใจหน่อย ครับ จักรยานคู่ใจคู่กายครับ ถือว่าเป็นจักรยานคู่ชีพของ เรียกว่าตะพุ่นวิทย์นะครับตะพุ่นแบกหญ้าเนี่ยครับ แบกหญ้าให้ใบเตยทุกวันครับหาหญ้าหาอาหารให้ใบเตยทานเนาะ ส่วนคุณตาจะเป็นควานกับมะน้อยก็เขาเป็นควานกันเนาะผมเป็นแกตะพุ่นนะ <laughs> เดี๋ยวหาหญ้าหาน้ำให้กินเนาะ อันก็ตามกันมาเลยครับ เดินไวๆนี่แหละ ลงทางไหนได้ทางนี้ก็แล้วกัน อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 โอ้ย โอ้ยมาถึงครับมาถึงท่าทรายแล้ว วิ่งอย่างไวเลย มาถึงท่าทรายได้ เดินก็ไป ใบเตยอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับใบเตยอยู่ไหนครับตรงท่าน้ำที่เคยอาบน้ำประจำเงียบสงัดครับบรรยากาศเงียบสงัด เงียบสงัดเลย ใบเตยคงอาบน้ำเสร็จแล้วล่ะ ผมไปอยู่ป่าไหนก็ไม่รู้เนาะไปเคี่ยวกินหญ้าตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยตามไป นี่ครับ ท่าน้ำที่ใบเตยอาบน้ำนะครับ คงอาบน้ำเสร็จแล้วล่ะ หลายๆเชือกก็คงมาที่นี่กันเนาะ หลายๆเชือกก็มาที่อาบน้ำที่นี่กันช่วงยามเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆก็จะพาน้องช้างมาอาบน้ำกันที่นี่เนาะ บรรยากาศท่าทรายครับสวยงามครับสวยงามเนาะ บรรยากาศถือว่าสวยครับ วันนี้เรียกว่าท้องฟ้าปลอดโปร่ง <laughs> ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนเนาะมีเมฆมากนี่แหละแต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนครับค่อนข้างร้อนระอุ น้องช้างหลายๆเชือกก็จะมาอาบน้ำกันที่นี่ครับ เราตามไปเลยครับใบเตยอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวตามไปหาใบเตยก่อนแล้วกัน ไป เราไปกันเถอะ ใบเตยอยู่ไหนเอ่ย นู่นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับใบเตยเนาะ โอ้ยอยู่ใกล้น้องวัวด้วย ตื่นน้องวัวบ้างไหม ใบเตยไปหากินหญ้าครับเป็นหญ้าเนาะอาบน้ำหลังจากอาบน้ำเสร็จ เรียกว่าสบายตัวแล้วล่ะแล้วก็จะคงไปพอกโคลนเนาะ พอกโคลนแล้วก็หาเล็มหญ้าครับเล็มหญ้า แถวชายหาด ไปดูใบเตยหน่อยสิ นู่นครับไกลๆเลยครับ ใบเตยอยู่ไกลจัง ผม ก็เรียกว่ามัวแต่ติดธุระนะครับตามมาไม่ทันแต่ก็ยังมาทันนะ <laughs> มาตามใบเตยหน่อย ปั่นจักรยานมาเลยครับวันนี้ ครับใบเตยอยู่นี่ครับอยู่นี่เองเนาะ เดี๋ยวทานหญ้า เย็นๆครับอากาศเย็นๆก็ คุณตาครับคุณตา ควานคุณตาเนาะก็ พาน้องใบเตยครับมาทานหญ้า เล่นน้ำเล่นโคลนเนาะพอกโคลนแล้วก็ จะอาบน้ำอีกรอบนึง ช่วงเย็นๆครับใบเตยชอบครับ ชอบมากเขาเรียกว่าเล็มหญ้าบ้างอะไรบ้าง ช่วงนี้ก็ อากาศดีครับน้องวัวก็จะพากันเดินกลับบ้านแล้ว พากันกลับบ้าน เตยครับสวัสดีหน่อยสิครับ ใบเตยไม่สนใจครับ เตยก็เล็มหญ้าอย่างเดียวครับตอนนี้ <laughs> กินหญ้าอ่อนก็กับ เรียกว่าต้นไม้ระยะไมราบยักษ์ครับลูกอ่อนๆนะต้นอ่อนๆที่กำลังเกิด เตยก็ชอบนิดนึง นิ่งสงัดเลยครับ พอมาถึงก็นิ่งสงัดเลย คุณตาครับ บ้านคุณตาอยู่นู่นนะ อยู่นู่นเลย เดี๋ยวว่า โอ้ย ตาอยู่นู่นเนาะ เตยก็อยู่นี่ แต่ก็เลี้ยงชอบครับบรรยากาศเย็นๆก็ได้มาแล้วว่า มาผ่อนคลายเนาะหลังจากร้อนมาทั้งวันครับก็จะได้มาผ่อนคลายสบายสบายครับ กินหญ้าบ้างครับแล้วก็ เรียกว่าต้นไมยราบอ่อนเนาะใบเตยชอบมาก ใบเตย เป็นไรอ่ะ <laughs> มีแมลงกัดเลยครับ เอาดูมุมไกลๆนิด เตยชอบครับเตยชอบ ปกติช้างเชือกอื่นจะไม่ค่อยกินกันนะครับแต่ว่าใบเตยนี่ ชอบเลยนะครับไมยราบอ่อนเนาะแล้วก็เป็นพวก รากหญ้านะครับแล้วก็หญ้าอ่อนๆแถวๆริมตลิ่งน้ำ ดูตัวนี้สิ ว้าว ได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับ เย็นๆก็มีนะครับมีน้องวัวนะครับน้องวัวก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วแหละว่า ชาวบ้านก็จะเอาวัวมาเลี้ยงตามป่าเนาะตามป่า ตอนเย็นๆก็พากันกลับบ้านเนาะ แต่แถวนี้ก็อากาศดีครับบรรยากาศดีถึงว่าไม่มีลมเนาะ วันนี้ไม่มีลมแต่ว่าร้อนนิดนึงแต่ว่าก็ยังอากาศดี เสียงช้างร้องครับช้างจากฝั่งโน้นครับก็มี โรงช้างอยู่ทางหลังนั่นแหละเสียงช้างร้อง กินนิ่งๆเลยครับใบเตย มาทางนี้นี่ครับต้นไมยราบครับ ก็ต้นอ่อนๆนะกินได้ครับถึงมีหนามนะแต่ว่ากินได้ครับกินได้เนาะ สัมผัส เรียกว่ากินได้ครับ ไม่ใช่ว่าทุกต้นนะครับจะกินได้ครับแต่ว่ากินได้บางต้นนะครับบางต้นก็ขมเหมือนกันช้างขมเนาะ <laughs> เหลือกินได้บางต้นบางต้นก็กินไม่ได้นะยอดอ่อนๆเนาะเล็มกินเลย อร่อยครับอร่อย <laughs> เตย คงจะอร่อยนะ อร่อยไหมครับ ทักทายด้วยอร่อย ไม่ต้องเล่นน้ำตรงนี้นะลงยากครับลึกครับตรงนี้นะ เพราะว่าดูจากความลึกแล้วก็คงจะลึกมาก ไม่ใช่น้ำลึกนะครับแต่ว่า ทางลงชันนิดนึง ไปเล่นที่ท่าทรายดีกว่าเนาะหรือว่าแม่น้ำใหญ่ก็จะดีกว่า มองอะไรครับ กินไปครับกิน ก็บรรยากาศเย็นๆครับใบเตยก็ชอบอย่างนี้แหละชอบทานนะทาน ไมราบแล้วก็ พามาชมบรรยากาศครับบรรยากาศยามเย็นนี่แหละ โอ้ยใบเตยก็จะเล่นน้ำด้วยเนี่ยถึงไหม อ๋อไม่แล้วครับใบเตย เรียกว่า ทานหญ้าอ่อนนะครับ ริมฝั่งน้ำ ชัดๆชัดๆแบบ Exclusive นะครับ <laughs> ใกล้ชิด สนิทเนี่ยครับเนี่ย หูผึ่งเลยครับไม่ใช่อะไรนะครับนี่สัญญาณว่าดูเพื่อนครับเห็นเพื่อนนะครับน้องวัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ น้องวัวเห็นน้องวัวอยู่ไกลๆนั่นแหละก็เลยแบบ ใบเตยก็จะหูผึ่งนิดนึง เพราะว่าน้องเขาจะกลัววัวเนาะ มีอาการกลัววัวนิดนึง <laughs> ทางที่บ้านก็อยู่ใกล้คอกวัวเนี่ยครับ มีเห็นเพื่อนวัวทั้งเช้าทั้งเย็นเนาะแต่ว่ายังมีอาการกลัว แต่ยังดีครับใบเตยไม่หนีไปไหนครับก็จะติด กับคุณตานะครับคุณตาเป็นควานแล้วก็ จะมีนิสัยติดคุณตานิดนึง เนี่ย มองหาเพื่อนครับมองหาเพื่อน จะลงไปเลยครับเนี่ย ลงยากนะไม่ใช่ครับกินหญ้าอ่อนครับหญ้าอ่อนนะ ไป โอ้ย ไปไหนน่ะ ไปไหนแล้วก็ไปตามดิครับ แต่ชอบครับชอบนะตอนนี้เริ่มอากาศเริ่มเรียกว่าแดดก็เริ่มใกล้ๆลงตกลงละพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับ อากาศก็ ผ่อนคลายบรรยากาศจากร้อนทั้งวันนะครับน่าจะประมาณ 37-38 องศาได้นะครับวันนี้ จากที่ดูแล้วนะครับ 37-38 องศาได้ร้อนมาก ร้อนจริงๆครับร้อนจริงๆนะ หันมาดู ตะพุ่นเลยครับตะพุ่นก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนครับนั่งใกล้ๆน้องใบเตยครับนั่งใกล้ๆน้องใบเตยเนาะแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดู ส่วน คุณตานะครับคุณตาอยู่ด้านหลังเลยนะครับเห็นไหม <laughs> นั่นแหละครับอยู่ด้านหลังเลยนะคุณตา ก็ตาเป็นควานครับผม เป็นแค่ตะพุ่นแบกหญ้าครับ ก็เลยต้องมาเกาะติดชีวิตนิดนึง ครับยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ใบเตยไดอารี่ ช่องเล็กๆไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ฝากดูคลิปนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับกับ เรียกว่าช่องของช้างเล็กๆต้องการกำลังใจนะครับ จาก ผู้ชมเลยนะผู้ชมนะที่แวะมาดูนะครับ ถ้าท่านใดแวะมาดูก็ ต้องกราบขอบพระคุณเลยนะครับ แต่ยังไงก็ <laughs> แวะมาทักทายนะครับ คุยกับ ตะพุ่นได้ครับตะพุ่นก็ มานี่ครับพยายามจะเกาะติดชีวิตน้องช้างนะครับ น้องช้างใบเตยก็ อาจจะไม่ได้เก่งมีความสามารถในการแสดงหรือโชว์นะครับ แต่ว่าพยายามจะ ถ่ายทอดในมุมของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของ ช้างบ้านๆนะครับ ช้างบ้านๆเนาะ ยังไม่ต้องอะไร <laughs> ช้างบ้านๆนี่แหละใบเตย เรียกว่าตะพุ่นเองก็เนาะน้องตะพุ่นนี่แหละครับหรือว่า <laughs> เรียกว่าน้องควานหรือว่าลูกควานก็ได้เนาะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ายัง ขึ้นขี่ช้างไม่ได้นะครับ ยังขึ้นขี่ช้างไม่ได้เนาะ ครั้งแรกที่ลองขึ้นเมื่อครั้งก่อนเนาะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ลองขึ้นแล้ว แต่ขึ้นหัวไม่ไหวครับ ขึ้นหัวไม่ไหว เอาใบเตยไปไหน ไปแล้วครับ <laughs> สงสัยครับ โอ้ไปละ ใบเตยอินดี้นิดนึงครับอินดี้หน่อย อินดี้มากด้วย <laughs> ไปไหนก็ได้ครับ คุณตาเลี้ยงตามใจเนาะอยากไปเที่ยวที่ไหนเดินไปไหนก็ไปเลยครับ ไม่มีโซ่ครับ เดินไปเลย อยากทำอะไรก็ได้ สบายๆนะบรรยากาศสบายๆสไตล์ใบเตยอย่างนี้แหละ ไงก็ติดตามเรียกว่ามีทั้งช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันใบเตยไดอารี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใบเตยบอกว่าอยู่ร่มไม่ดีชอบอยู่แดด <laughs> ชอบออกแดดนะ เดี๋ยวให้ ชมบรรยากาศเนาะเรียกว่าน้องช้างใกล้ชิดนะครับ เรียกว่าเย็นๆนี่แหละ เดี๋ยวดูน้องวัวนิดนึงครับ <laughs> เห็นน้องวัวก็อยากจะถ่ายน้องวัวเหมือนกัน นู้นนะครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ มี3ตัว มองใบเตยเหมือนกันใบเตยก็มองวัวเหมือนกันนะนี่ ใบเตยกลัววัวเนาะก็เลยมองเหมือนกัน เพลนนะครับบรรยากาศเนาะเพลนบรรยากาศเลย ท้องฟ้าสวยงามครับ สวยงามเลย แล้วก็ฝั่งนู้นมีชายหาด เรียกว่ามีหาดเป็นจำนวนมาก สงสัยใบเตยจะมาทางนี้ไม่ใช่อะไรครับ เห็นช้างเชือกหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้กำลังจะลงน้ำเนาะเล่นน้ำฝั่งนู้นเลย แต่ไกลๆครับไม่รู้กล้องเพลนเห็นหรือเปล่า แต่ว่า เมฆสวยนะครับ เมฆสวยครับวันนี้ เมฆสวยเลย เดี๋ยว คลิปอาจจะเรียกว่า เรามาตามเกาะติดชีวิตใบเตยต่อครับ <laughs> หลังจาก เรียกว่า ตอนแรกเนาะ ใบเตยไป กินไม้ราบ กินเสร็จแล้วก็เรียกว่ากินหญ้ากินต้นไม้ราบเสร็จแล้วก็ กำลังจะเดินไปลงน้ำนะครับเล่นน้ำอีกรอบนึง คุณตาพามาแล้วล่ะผ่านมันตรงแถวแถวหาดทรายครับ ถือว่าสวยครับแถวนี้ เดี๋ยวก็ ถือว่าลมแรงครับตอนนี้อากาศ แถวชายหาดถือว่าดีมากอากาศดีมากเลย ลมค่อนข้างแรงถึงว่าจะมีแดดแรงนิดนึงในช่วงเย็นครับแต่ว่าถือว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดี สบายๆนะครับน้องช้างสบายครับ เตยเสียโลหน่อย เตยสบายครับเพราะว่า ถือว่า มีลม ไม่ร้อน ไปกัน เดี๋ยวพาใบเตยไปอาบน้ำอีกรอบนึง พาไปอาบน้ำอีกรอบนึงก่อนกลับบ้าน แต่ถือว่าเป็นช้างสบายๆครับ ช้างบ้านๆที่สบายๆเนาะ ตาเลี้ยงแบบปล่อยๆเลยสบายๆนิดนึง ไม่มีโซ่ครับ อยากทำอะไรก็ทำ อินดี้นิดนึง จะอินดี้มากๆเลยหรือนิดนึง ก็ไม่รู้ว่าแต่ว่ามากๆเลยแหละ เห็นกล้องครับแล้วก็จะเดินตามกล้อง ก็เลยว่าอยากจะหักกล้องทิ้งเหลือเกิน <laughs> ประมาณนั้นเลยว่า ไปเตยร้อนนะเดี๋ยวเล่นอีกรอบนึงจากหลังจากที่ พอก ไปกลางเอา
เฮ้ยมันขนาดมันจะ
ทีตัวเล่นจะจ่อเนาะ ไปไว้ต่อเลย เตยก็เล่นอีกรอบนึงครับ
ลงไปลงไปลงไป
ไป เลยจะลงเล่นน้ำอีกรอบนึงครับ หลังจากเล่นไปรอบนึงถ่ายไม่ทันนะครับแต่ว่า มารอบสองหลังจากที่ เล่นโคลน พวกน้ำโคลนอะไรเสร็จแล้ว ไปละ ไปสบายครับไปเลย
นอนลงนอนลง นอนลง
เดี๋ยวว่า ช้างตามใจฉันเนาะ จะทำอะไรก็ได้ครับ <laughs> ฟังควานหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คุณตาแกเลี้ยงสบายๆครับใบเตยสบายๆ
นอนลง เหยียบลงเลยเหยียบลงเหยียบลง
เล่นครับเล่นน้ำครับสบายๆเลย พอใจครับพอใจอยากไม่นอนนะ <laughs> เอาอยู่กลางน้ำครับไม่มีแบบ คุณตาก็ไม่อยากลงครับ ลงไหมไม่ลง ตาไม่ลงก็นอนเลยครับ ไม่ ทำอะไรได้วะงี้
นอนลงนอนลง เหยียบลง
เดี๋ยวนอนสบายๆครับเดี๋ยวอยากนอนก็นอนเอง เดี๋ยวว่าแช่น้ำดีกว่า แช่น้ำสบายๆดีกว่า
นอนลง นอนลง
นอนแล้ว
นอนลง
ไม่นอนก็คงพากลับครับดูแล้ว
นอนลงนี่เฮ้ย เฮ้ย
เตย อาบน้ำแล้วแหละครับอาบน้ำอยากเล่นก็เล่น อินดี้นิดหนึ่ง อยากอาบตอนไหนก็อาบอยากเล่นก็เล่นอยากนอนก็นอน
เฮ้ย พวกลงตึงเฮ้ย
อาบน้ำยังไม่เสร็จเลยครับเพราะว่ายังไม่สะอาดเท่าไหร่แต่ว่าอยากขึ้นแล้ว สบายสบายครับสบายสบายทำอะไรก็ได้ สบายมาก เดี๋ยวสงสัยอยากจะแช่น้ำนานๆเลยค่ะ สบายแบบ เดี๋ยวแช่น้ำให้สบายตัวดีกว่า
นอนลงนะนอนลงเหยียบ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 ลง โอ้โหนี่ก็นั่งนอนลง เจ็บลงนะ
ตาสั่งครับ สั่งให้นอนลงแต่ว่าเตยอินดี้ครับอินดี้ อินดี้นิดหนึ่ง
นอนลงนะนอนลงเจ็บลง
อินดี้ครับเตยอินดี้ <laughs> ต้องให้คุณตาสั่งครับถึงจะว่าถึงจะทำนะ พอแล้วมั้งอยากกลับบ้านแล้วมั้งครับ
มันโนลึกนอนอยู่ เฮ้ย เฮ้ย
ต้องให้คุณตาสั่งคุณตาสั่ง
เฮ้ยนอนลง นอนลง นอนลง
พี่เตยไม่สนใจครับไม่สนใจสั่งก็สั่งดิ
เอา ฮะ
ไม่สนใจครับใบเตยไม่สนใจครับไม่สนใจ ไม่อยากนอนนะครับ ไม่อยากนอน ไม่อยากเล่น ไม่ใช่ อยากเล่น ไม่ได้อยากนอนอะไรหรอก ไป สั่งให้นอน <laughs> คุณตาสั่งให้นอนแต่ว่า เตยไม่ได้ทำอะไรหรอก แต่ว่าอยากทำตามใจฉันนะอยากทำตามใจฉันทำอะไรก็ได้ ไปไป ไป ถือว่าใบเตยอาบน้ำเสร็จแล้วครับคุณตากำลังจะพาใบเตยกลับบ้านครับ กับช่วงเย็นๆนี่แหละบรรยากาศเย็นแล้วไปกันเลยใบเตยกลับบ้าน ไป ไงก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ใบเตยไดอารี่นะครับแล้วก็ทางช่อง Facebook ใบเตยไดอารี่เช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็โอกาสหน้าเจอกับคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ